สวัสดีค่ะกลับมาพบกับกุ๊กนะคะในช่อง chada chalida วันนี้นะคะเรามาเข้าครัวกันค่ะทำสปาเกตตี้ ทำง่ายๆมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะว่าทำยังไงบ้าง ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาต้มเส้นกันค่ะ วันนี้นะคะใช้เส้น ยี่ห้อนี้นะคะ ซื้อที่แมคโครนะคะ ราคา 51 บาท รอน้ำเดือดนะคะ แล้วเราก็ใส่เส้นลงไปค่ะ วันนี้เราใช้เส้นเป็นเส้นเล็กนะคะ ในน้ำนะคะเราใส่เกลือนะคะ กับน้ำมันพืชลงไปนะคะ รอให้น้ำเดือดนะคะ แล้วก็ใส่เส้นลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ต้มเส้นนะคะ ให้เส้นนิ่มคอยชิมนะคะ ว่านิ่มพอที่เราชอบหรือยัง บางคนจะชอบข้างในแข็งๆ หรือว่าบางคนจะชอบนิ่มๆนะคะ ต้มตามใจชอบเลยค่ะ ระหว่างรอนะคะ เราไปเตรียมของกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาหั่นหอมใหญ่นะคะ หั่นเป็นลูกเต๋านะคะ ต่อมานะคะ เราหั่นมะเขือเทศค่ะ หั่นเป็นลูกเต๋าเหมือนกันนะคะ เมื่อเราเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาติดเตาเลยค่ะ แล้วก็ใส่เนยลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำมันนิดหน่อยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่หอมของเราลงไปเลยค่ะ ผัดหอมกับน้ำมันแล้วก็เนยนะคะ ผัดให้หอมสีใสๆเลยค่ะ ให้สีใสหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราใส่มะเขือเทศของเราลงไปด้วยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ นี่นะคะเราจะผัดให้หอมกับมะเขือเทศนะคะ นิ่มนะคะ ถึงจะใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ จากนั้นเราก็ผัดจนเนื้อไก่สุกค่ะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ ซอสเราจะได้มีน้ำหน่อยนะคะ จากนั้นถึงขั้นตอนการปรุงรสแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ พริกไทยนะคะ ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ จากนั้นก็คือซอสมะเขือเทศค่ะ เกลือนิดหน่อยค่ะ ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ว้าว น่าทานไหมคะ บางคนนะคะก็ตักทานได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบรสชาตินี้นะคะ แต่สำหรับเราเราชอบรสชาติไทยๆนะคะ เราขอเติมซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยจ้า เนี่ยแหละรสชาติของเราที่เราชอบ แล้วก็ตักราดบนเส้นที่เราต้มมาเรียบร้อยเลยจ้า น่าทานสุดๆไปเลย ง่ายมากๆนะคะ วันหยุดนะคะทำให้เด็กๆนะ เด็กๆชอบแน่ๆค่ะ ว้าว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย